เรื่องเล่าของเจ้าหมี เดี๋ยวผมจะวาดภาพเกี่ยวกับเจ้าหมีสามเรื่อง ราชาแห่งสัตว์ร้ายในไทก้า และตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิ ตลอดฤดูหนาวนี้ เจ้าหมีจะนอนอยู่แต่ในถ้ำของมัน
อ๋อเออ
พอถึงฤดูใบไม้ผลิถ้ำก็จะละลายนิดหน่อย
มา
ฤดูใบไม้ผลิ
แต่ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะเออ
ตอนนี้เสนอตอนทำไมชิปมังถึงมีลายที่ตรงหลัง
เบอร์รี่ก็ไม่มีอ่ะถั่วก็ไม่มีให้กินเหมือนกันน่ะ โอ้
เจ้าหมีเข้าไปในป่าเพื่อหาของกินอะไรสักอย่าง อะไรก็ได้ที่กินได้
อ๋อเจอแล้ว
แต่อาหารของเจ้าหมีอย่างเช่นถั่วหรือเบอร์รี่ในช่วงนี้จะยังไม่สุกง่ายๆหรอก แล้วเจ้าหมีก็เดินมาเจอกับตอไม้เก่าๆ
โอ้ ขอนั่งพักตรงนี้หน่อยนะ
เอ้ย
แต่มันมีรังของเจ้าชิปมังอยู่ใต้ตอไม้นี้น่ะสิ
เอ้ย
เจ้าหมีเกือบจะทำพังเพราะนั่งทับมันซะแล้ว
เออ อืม เฮ้ยมีใครอยู่ในนั้นไหมอ่ะ ออกมาหน่อยสิ
เออสวัสดีครับ คุณพ่อหมี ต้องการอะไรหรือเปล่าครับ
สวัสดีชิปมังเธอน่ะ มีอะไรให้ฉันกินได้มั้งไหมอ่ะ
งั้นแป๊บนึงนะครับ
ชิปมังเก็บผลเบอร์รี่และรากไม้เอาไว้ในรังตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วง
อ่า เนี่ยแหละครับที่ผมมี
โอ้
แล้วเจ้าชิปมังก็เริ่มวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
อ่าอันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยครับ อันนี้ด้วยครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็มีครับ อันนี้ครับ อันนี้ด้วยครับ เออ เออ อือ หมดแล้วครับคุณหมี ไม่เหลือเลย ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
ฉันไม่อยากได้อะไรแล้วล่ะ ฉันเบื่อแล้ว
อ๋อ
เธอดูเหมือนจะเป็นสัตว์ร้ายเล็กๆนะชิปมัง แต่เธอทำดีมาก
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ฉันแค่ลูบหลังเธอนิดหน่อย
คุณเพิ่งจะลูบหลังผมไปเหรอ อืมนี่ก็ไม่เลวนี่ เอ้าก็ดีก็ดีก็ดี
แม่เขาวิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ เอ้ยชิปมังขอบใจนะ ขอบใจมากๆโอ้
ใช่แล้วนับแต่นั้นเป็นต้นมาชิปมังทั้งหมดก็มีลายทางที่ด้านหลัง ในฐานะลูกๆและลูกๆของพวกเขาเด็กๆเมื่อถูกถามว่าลายสวยๆเช่นนี้มาจากไหนพวกเขาจะตอบว่า
อ้าวเราถูกพ่อหมีลูบที่หลังมาครับ
หลังจากฤดูใบไม้ผลิอันหนาวเหน็บ ฤดูร้อนที่อุดมไปด้วยเบอร์รี่น้ำผึ้งและถั่วก็มาถึง
โอ้ยร้อนจังเลยอ่ะ
ก็นะถึงอาหารมันจะเยอะแค่ไหนแต่อากาศมันก็ร้อนมากเจ้าหมีก็เลยต้องขอหลบร้อนอยู่ใต้ต้นไม้ซะหน่อย
โอ้
และตอนนี้เสนอตอนทำไมปลาคาร์ฟไม้กางเขนถึงตัวแบน ปลาคาร์ฟไม้กางเขนอาศัยอยู่ในทะเลสาบมีนิสัยอวดดีและเกเร ทันใดนั้นเจ้าหมีก็มาปรากฏตัวที่ทะเลสาบ
ว่าไงเจ้าหมี อะไรพานายมาถึงที่นี่เหรอ
หวัดดีเจ้าปลาฉันมากินน้ำน่ะอากาศร้อนนะขนฉันอุ่นไปหมดพระอาทิตย์นี่เผาขนแทบไหม้
เอางั้นก็ตามฉันมาในน้ำสิ ในเนี้ยสดชื่นเลยแหละ
ไม่อะขอบใจนายต้องอยู่ในน้ำส่วนฉันต้องอยู่บนบก แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ
อืมแต่อย่างฉันเนี่ยอยู่ในน้ำก็ได้อยู่บนฝั่งก็ได้นะคอยดูแบบนี้นี่แบบนี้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 
จริงๆฉันอยู่สองที่ก็ได้นะแต่ว่าไม่ได้อยากขนาดนั้น
งั้นมาทดสอบความอึดของพวกเรากัน นายกระโดดลงไปในน้ำส่วนฉันจะกระโดดขึ้นไปบนฝั่งใครอยู่ได้นานกว่ากันคนนั้นเป็นผู้ชนะ
นายว่าไงนะนายจะให้ฉันแข่งกับปลาเหรอโอ้ไปไหนก็ไปป่ะ
อ่าป้อนดีกว่าป้อนดีกว่า
ใครฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิเป็นหมีภาษาอะไรเนี่ย
มาเลยเดี๋ยวได้เห็นดีแน่
เอาละฉันมาแล้วตานายบ้างสิ
โอ้เจ้าปลานิสัยไม่ดี
แต่เจ้าหมีไม่ชอบแช่น้ำเนี่ยสิ
โอ้
ขนาดอาบน้ำยังไม่ชอบเลย
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าสิใจกล้าๆหน่อย ลงไปให้ลึกๆเลยนะเอาให้น้ำท่วมหัวนายไปเลย
เออ เออ อืม ฉันไม่อยากทดสอบความอึดของเราอีกต่อไปแล้ว นี่มันเกินไปอ่ะ ฉันเกือบจะต้องจมน้ำเพราะไอ้ปลาจิ๋วนั่นแท้ๆอะไรงี่เง่าสุดๆ
นายแพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้วอ่า นายนี่มันขี้ขลาดแล้วก็อ่อนแอจริงๆเลยฉันตัวเล็กนะแต่ว่าฉันแข็งแรงอ่า อะ
<laughs> ดังนั้นปลาคาร์ฟไม้กางเขนที่เคยตัวกลมและหนาจึงกลายเป็นตัวแบนและบางลง
งั้นก็ว่ายน้ำไปทั้งอย่างนี้แหละ ไม่รู้จักสำนึกเลยอ่ะ จะมาวัดมาทดสอบความอึดให้โดดลงน้ำให้โดดขึ้นมาเป็นยังไงล่ะชอบมาแบบเนี้ย
และนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่เจ้าปลาคาร์ฟไม้กางเขนตัวแบนแบบนี้ส่งต่อไปถึงรุ่นลูกของลูกของลูกของลูก ฤดูร้อนสีเขียวสดใส กลายเป็นฤดูใบไม้ร่วงสีเหลืองและมีฝนตก ความน่าเบื่อจบลง ถั่วและลูกสนกลับมาสุกงอมทั่วทั้งป่า นกบางตัวบินหนีไปทางใต้ บางชนิดก็อาศัยอยู่ในถิ่นกำเนิด เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดในฤดูหนาวที่หิวโหยในไทก้า ส่วนเจ้านกนัทแครกเกอร์ต้องหาถั่วเพื่อตัวของมันเอง ตอนนี้เสนอตอนทำไมนกนัทแครกเกอร์ตัวผอมจัง
อืม
เจ้าหมีเพื่อนยากของเรากำลังเดินเล่นรอบไทก้า และกำลังเขย่าต้นซีดาร์ไปด้วย เพื่อเตรียมพร้อมให้พุงของเขาใหญ่พอที่จะหลับไปตลอดฤดูหนาวนี้
โอ้ ย โอ้ โอ้ยมันยากมากสำหรับหมีแก่อย่างฉันที่จะต้องก้มเก็บลูกสนแบบนี้ ถ้าเอามันมารวมกันได้เยอะๆแล้วก็เก็บทีเดียวไปเลยก็คงจะดีนะ โอ้ โอ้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  โอ้ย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 
ไอ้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  เอ้า ฮะ สวัสดีตอนบ่ายนะครับ คุณหมีที่รัก
เออสวัสดีนะเจ้านกจะมาทำอะไรตรงลูกสนเนี่ย
ผมเอามาให้คุณนี่แหละฮะและผมเอามาให้ได้อีกเป็นสิบสิบลูกเลยนะฮะลูกสนแบบนี้
ตรงนี้มีลูกสนเยอะแยะ เดี๋ยวนายมาช่วยฉันเก็บจะดีกว่านะ
แน่นอนครับแน่นอนผมช่วยคุณแน่นอนครับคุณหมีที่รัก แต่ว่าดูสิตรงนี้มีลูกสนมากมายผมรับมือคนเดียวไม่ไหวหรอกฮะงั้นผมขอไปตามเพื่อนๆพี่น้องของผมมาช่วยได้ไหมครับ
ได้สิได้สิไปขอให้พวกเขามาช่วยกัน อ้าวเจ้านกทั้งหลายเก็บลูกสนขึ้นมา อ้าวเจ้าพวกนก จะไปไหนอ่ะอ๋อ
อันนี้ก็ของฉัน เจ้าหมีซื่อบื้อเลย
หน่อยไอ้พวกนกตัวร้ายโอ้ เอาละไอ้เจ้าพวกตะกละ ยังไงซะพวกนายน่ะก็ไม่มีวันอ้วนแล้วก็อุดมสมบูรณ์ได้เท่ากับฉันหรอก เออ อย่างนั้นแหละ ใช่ พวกโลภมากพวกเจ้าเล่ห์นะไม่มีวันมีความสุขหรอก ใช่เลยใช่
และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าพวกนกนัทแครกเกอร์ทั้งหมดลูกของพวกมันจนไปถึงลูกของลูกของพวกมัน ก็ผอมทุกตัวไม่มีตัวไหนอ้วนอีกเลย และดูนั่นสิเจ้าหมีของพวกเรา เขาได้ผ่านพ้นฤดูหนาวไปแล้ว ถ้ำของเขากลับไม่ใหญ่ และแข็งแรงขึ้น ดังนั้น ไม่มีเรื่องราวไหนในป่าแห่งนี้ ที่จะดำเนินไปได้โดยขาดเจ้าหมี และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นที่สุดของไทก้า